สวัสดีค่ะหมอหมอปูนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามของพี่หมอจำนะคะ โบทอกซ์กับฟิลเลอร์ก็คือต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย โบทอกซ์เนี่ยเป็นสารสกัดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า botulinum toxin นะคะ ออกการออกฤทธิ์ของโบทอกซ์ก็คือจะยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อ ซึ่งโบทอกซ์ที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็จะเอามาลดตีนกา ลดรอยย่นที่บริเวณขมวดคิ้ว ลดรอยย่นที่หน้าผากได้ และตอนนี้ก็เป็นเทรนด์หน้า V shape เราก็จะนำเอาโบท็อกซ์มาลดกราม ก็คือมาฉีดโบท็อกซ์ที่บริเวณกราม เพื่อลดขนาดของกล้ามเนื้อกรามนะคะทำให้เรามีหน้าเรียวมากขึ้นเป็น V shape แล้วก็เทรนด์ล่าสุดเลยก็คือเป็น โบท็อกซ์ lifting ก็คือเอาโบท็อกซ์มาลิฟต์เก็บกรอบหน้าเพื่อให้หน้าเรียวยกกระชับได้มากขึ้น ก็จะเป็นเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า Dermolift Technique นะคะ ฟิลเลอร์เนี่ยก็จะเป็นสารเติมเต็มนะคะ ฟิลเลอร์นี่มีหลายชนิดเลย ซึ่งฟิลเลอร์ที่ผ่าน อย.ไทยเนี่ยก็จะเป็น hyaluronic acid มีหลายยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็น Juvederm Restylane Botox หลายยี่ห้อมากมาย ก็จะเอาไว้เติมเต็มบริเวณริ้วรอยร่องลึก เช่นบริเวณร่องแก้ม เติมเต็มหน้าผากได้ เติมเต็มขมับได้ หรือว่าเอาฟิลเลอร์มาเติมเต็มชั้นลึก เพื่อที่จะทำให้เกิดการยกกระชับของผิวชั้นลึกได้ ซึ่งการจะฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์เนี่ย น้องๆก็ควรที่จะมาปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่จะได้วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาโดยตรงเพื่อให้ผลการรักษาเนี่ยออกมาดีที่สุด และปัจจุบันเนี่ยก็มีโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์หลายยี่ห้อ บางยี่ห้อบ้าง บางยี่ห้อเป็นของแท้ บางยี่ห้อเป็นของปลอม เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ก่อนฉีดจะต้องสอบถามเรื่องผลิตภัณฑ์ของยาทุกครั้งว่าเป็นโบท็อกซ์ยี่ห้ออะไร ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไร ได้มาตรฐานหรือเปล่า ผ่าน อย.หรือเปล่า แล้วก็ฉีดโดยแพทย์ที่เชี่ยวชาญที่ชำนาญหรือเปล่านะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมีความเสี่ยง ถ้าเราฉีดสารแปลกปลอม หรือว่าสารที่ไม่ดีเข้ากับใบหน้า เข้าไปที่ใบหน้าของเรา ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ
ทุกคนคงจะได้คำตอบแล้วนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรหรือมีคำถามอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์นะครับ ไม่ชอบกดแชร์แล้วกด subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ